วันนี้ส่องธุรกิจและการตลาดจีนตอนที่ 8 ผมจะมาพูดถึงน้ำจับเลี้ยงยี่ห้อดังของจีนครับ ซึ่งคุณเฉินหงเต้าเป็นคนสร้างแบรนด์นะครับหวังเหล่าจีจนมีมูลค่า 5 แสนล้านบาท แต่สุดท้ายโดนยึดแบรนด์คืนไปครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับสำหรับซีรีส์วิดีโอส่องธุรกิจและการตลาดจีนเนี่ยนะครับ จะหายากมากนะครับ ก็คือคุณหาดูที่ไหนไม่ได้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณจะรู้เกี่ยวกับรายละเอียดธุรกิจของทั่วโลกเนี่ยมันมักจะเป็นธุรกิจของทางฝั่งตะวันตกมากกว่านะครับ ส่วนฝั่งทางจีนเนี่ยคุณก็อาจจะรู้แค่ธุรกิจที่ดังๆ เช่นอาลีบาบานะครับเทนเซ็นต์อย่างเงี้ยนะก็ที่เขาเป็นมหาเศรษฐีระดับต้นๆ แต่ว่าประเทศจีนเนี่ยมหาเศรษฐีและก็เศรษฐีเยอะมากๆ รวมทั้งการทำธุรกิจการตลาดต่างๆ ที่มันแปลกแหวกแนว ซึ่งบางทีคุณจะนึกไม่ถึงว่ามันมีด้วยนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมันค้นหาข้อมูลยากนะ มันจะต้องใช้ไป๋ตู้แทน Google อย่างเงี้ยนะฮะ จะต้องใช้เวยโป๋แทน Facebook นะฮะ และต้องใช้ WeChat แทน Line โอเคแหละ ผมไม่เกริ่นมากกว่านี้แล้ว เพราะผมเกริ่นไปทุกคลิปแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากดูทั้งซีรีส์นี้นะครับ คุณสามารถกดตัว I ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทยอยออกมาเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 8 เหมือนที่ผมพูดตอนต้นคลิปแล้วนะฮะ ตอนนี้มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือแบรนด์สินค้า คุณก็รู้อยู่แล้วว่าแบรนด์สินค้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้ววันนี้มันเป็นแบรนด์สินค้าที่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม คุณอาจจะเคยได้ยินนะฮะว่าแบรนด์โคคาโคล่านะหรือว่าแบรนด์โค้กเนี่ยเมื่อไหร่ที่โรงงานของโค้กนะครับที่ผลิตโค้กเนี่ยโดนไฟไหม้นะครับรวมทั้งออฟฟิศอะไรทุกอย่างคือไหม้จนแบบว่าไม่เหลืออะไรเลยก็คือเท่ากับศูนย์นะครับแล้วเหลือแต่แบรนด์โคคาโคล่าหรือว่าโค้กเนี่ยนะเขาสามารถนำแบรนด์ของเขาเนี่ยผลิตสินค้าขึ้นมาขายได้ในเวลาที่ไม่นาน แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาเป็นมหาเศรษฐีในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยสำคัญมากนะครับทีเนี้ยเฉินหงเต้านะครับที่เขาปั้นแบรนด์หวังเหล่าจีขึ้นมาจนมีมูลค่าในตอนปีคศ 2010 นะมีมูลค่า 5 แสนล้านบาทครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนแล้ว เมื่อปั้นแบรนด์มาถึงอย่างนี้แล้วเจอยึดคืนครับ ซึ่งถ้าพูดแล้วก็เหมือนแบบว่าแบรนด์โค้กเนี่ยอุตส่าห์ปั้นมาแล้วไม่เหลืออะไรนะครับแทนที่จะใช้แบรนด์ได้ต่อกลับกลายเป็นว่าเจอ ยึดหัวใจสำคัญออกไปนะครับทีเนี้ยเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วสุดท้ายอ่ะมันเป็นอย่างไรแล้วเฉินหงเต้าเนี่ยเขาแก้ไขปัญหามาอย่างไรบ้างนะครับ ฟังกันได้เลยครับ โอเคแหละฮะ น้ำจับเลี้ยงนะถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงนะครับถ้าทางกรุงเทพเนี่ยแถวเยาวราชนะครับหรือว่า ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่มันเป็นโซนเกี่ยวกับขายของเกี่ยวกับคนจีนเนี่ยนะคุณอาจจะมีโอกาสได้ดื่มน้ำจับเลี้ยงกันบ้างนะครับน้ำจับเลี้ยงมันก็คือมันเป็นน้ำสมุนไพรนะครับที่ช่วยดับกระหายคลายร้อนและก็แก้ร้อนในได้ด้วยนะครับซึ่งเวลาดื่มแล้วมันจะมี ได้กลิ่นของสมุนไพรนะครับทีเนี้ยโอเคแหละครับว่าประเทศไทยที่ ขายกันทั่วไปในเวลานี้เลยนะที่บอกว่าขายเป็นยี่ห้อเลยก็มีของคุณตันอิชิตันนะครับก็คือยี่ห้อเย็นเย็นนะเขาทำชื่อแบรนด์เย็นเย็นซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น้ำจับเลี้ยงก็ทยอยออกมาเต็มไปหมดแล้วนะนอกจากของคุณตันนะครับที่จริงเขาก็พูดง่ายๆก็คือเขาเห็นน้ำจับเลี้ยงของทางจีนเอามาบรรจุ ขายเป็นเครื่องดื่มสำเร็จเนี่ยแล้วมีมูลค่ามหาศาลมากนะครับเขาคิดว่าทางไทยเนี่ยซึ่งอากาศก็ร้อนก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะดังนั้นเขาก็เลยทำแต่ว่าน้ำจับเลี้ยงของไทยที่ตอนนี้เขาบรรจุขวดขายกันเนี่ยมันหวานมากครับผมดื่มแล้วผมดื่มแบบว่าไม่ค่อยได้นะมันหวานเกินไปนะครับน้ำจับเลี้ยงของทางจีนเนี่ยนะฮะมีรสชาติที่หวานพอดีพอดีแล้วก็ดื่มแล้วมันแก้ร้อนในได้บอกว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงนะก็รู้สึกว่ามันเย็นลงนะฮะเนี่ยแหละครับผมเอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะเพราะว่าทุกๆบ้านก็มักจะมีน้ำจับเลี้ยงกระป๋องแดงนี้นะครับเขาก็จะเรียกว่าหงก้วนนะหงก้วนแปลว่ากระป๋องแดงนะครับอันนี้ก็คือแบรนด์ที่เฉินหงเต้า เขาปั้นขึ้นมาจนมีมูลค่า 5 แสนล้านบาทแต่มันจะมีเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นนะเดี๋ยวคุณฟังตั้งแต่เริ่มเลยว่ามันเป็นมาอย่างไงและมันมีปัญหาอะไรมากมายขนาดนี้นะฮะ ทีนี้แหละครับที่จริงแบรนด์เนี่ยนะครับชื่อแบรนด์หวังเหล่าจีเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถูกจดเครื่องหมายการค้าไว้อยู่แล้วชื่อบริษัทกว่างเย่าจีถวนนะครับอันนี้เป็นชื่อบริษัทแบบย่อๆนะกว่างเย่าจีถวนก็คือ กลุ่มธุรกิจกว่างเย่านะครับกว่างก็ย่อมาจากกวางโจวนะฮะหรือว่ากวางเจานั่นแหละแล้วก็เย่าก็คือเย่าผิงก็คือยานั่นเองบริษัทเนี่ยเขาผลิตยาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลิตเครื่องดื่มผลิตอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับยาทั้งหมดนะครับอยู่ที่ กวางเจานะหรือว่ากวางโจวมณฑลกวางตุ้งนั่นเองนะครับ แล้วบริษัทนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นบริษัทที่ เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งมีรัฐบาลเป็นหุ้นส่วนด้วยดังนั้นบริษัทพวกนี้มักจะได้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนายาต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งน้ำจับเลี้ยงที่ทางกวางเย่านะครับได้ทำการวิจัยและพัฒนาเนี่ยก็เขาก็ไปจดแบรนด์ชื่อหวังเหล่าจีไว้นะครับซึ่งปกติเนี่ยน้ำจับเลี้ยงนะฮะน้ำจับเลี้ยงเนี่ยมันคำว่าจับเลี้ยงเนี่ยมันเป็นภาษาแต้จิ๋วนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นจีนกลางนะครับเขาจะเรียกว่าจ๋าเหลียงนะจ๋าเหลียงก็เหมือนว่าแบบเป็นยาที่ผสมสมุนไพรหลายชนิดทำให้มันมีฤทธิ์เย็นนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าจ๋าเหลียงเนี่ยคนจีนที่เป็นจีนกลางหรือว่าจีนทั่วไปก็ยังงงอยู่นะครับเพราะเรียกกันเฉพาะแถวแถวมณฑลกวางตุ้งหรือว่าคนแต้จิ๋วนะครับถ้าจะให้เขารู้จักจริงๆจะต้องเรียกว่าเหลียงฉานะครับเหลียงก็แปลว่าเย็นฉาก็แปลว่าชา นะครับน้ำชาเนี่ยแหละก็หมายถึงว่าน้ำชาเย็นนะไม่ใช่ชาเย็นใส่นมเหมือนประเทศไทยนะครับก็คือน้ำชาเย็นที่กินแล้วช่วยดับร้อนนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยทางเฉินหงเต้านะครับเขามี บริษัทอยู่ที่ฮ่องกงนะที่ฮ่องกงเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามนะมีน้ำมากั้นแค่นั้นเองก็คืออยู่ตรงข้ามมณฑลกวางตุ้งนั่นแหละนะครับเขาผลิตเครื่องดื่มอยู่แล้วนะครับซึ่ง ที่เขาผลิตเครื่องดื่มนี่ก็มีทั้ง OEM นะครับแล้วก็ มีแบรนด์เล็กๆของเขาเองซึ่งเขาก็พูดง่ายๆก็คือเขาก็รวยอยู่แล้วแหละนะเขารวยอยู่ในฮ่องกงอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเขาเห็นว่าสินค้าพวกเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกโคคาโคล่านะโคคาโคล่านี่ก็เหมือนว่าที่ไม่ใช่แบรนด์โค้กนะก็คือโคคาโคล่าที่ดื่มเหมือนที่ประเทศไทยก็โคคาโคล่าก็มีหลายแบรนด์ถูกไหม ทีเนี้ยโคคาโคล่าเองน้ำดื่มชนิดอื่นเช่น เป็นนมเป็นชาธรรมดานะไม่ใช่ชาแบบที่กำลังพูดถึงเป็นชาเหมือนชาเขียวชาแดงอะไรพวกนี้นะฮะ มันถึงแม้ตลาดมันใหญ่ แต่ว่าการแข่งขันมันสูงมากก็คือ สุดท้ายมาแบบว่ากำไรเนี่ยมันได้น้อยมากๆนะครับทีนี้เขามีโอกาสได้รู้ว่าทางกวางเย่าเนี่ยทำสูตรจับเลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วก็จดแบรนด์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยว่าหวังเหล่าจีนะครับแต่แน่นอนว่าบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็มักจะมีปัญหาในการทำการตลาดนะครับส่วนการวิจัยและพัฒนาเนี่ยไม่มีปัญหาเนี่ยเพราะเขามีงบรัฐบาลช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับทีเนี้ยทางเฉินหงเต้านะครับซึ่งเป็นประธานบริษัทหงเต้าจีถวนนะที่เป็นของฮ่องกงเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยฉันทำการตลาดตัวนี้ดีกว่านะแต่เพียงแต่ว่าเริ่มต้นที่จะทำตลาดเนี่ยประเทศจีนนะฮะ เดี๋ยวแทรกแผนที่ประเทศจีนนิดนึง ประเทศจีนเนี่ยนะฮะมันใหญ่อย่างเงี้ยนะเป็นรูปเหมือนมังกรอ้วนๆตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทีเนี้ยจีนเขาจะแบ่งส่วนหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก็เป็นถือว่าเป็นทางใต้ทั้งหมดนะครับถ้าแบ่งใหญ่ๆนะและอีกซีกข้างบนก็ถือว่าเป็นทางเหนือทั้งหมดนะครับทางใต้ของจีนเนี่ยนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นประเทศไทยไงอาจจะติดแถวแถวทางเหนือของประเทศไทยนะแต่มันถือว่าเป็นทางใต้ของจีนนะพอเข้าใจนะฮะทีนี้ทางใต้ของจีนมณฑลกวางตุ้งก็อยู่ บริเวณที่ติดกับทะเลอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นทางใต้ของจีน ทีนี้สำหรับน้ำจับเลี้ยงเนี่ย ทางเฉินหงเต้าเขาคิดอยู่แล้วว่าถ้าจะเน้นทำการตลาดจริงๆในบริเวณทางใต้เนี่ยคงไม่ยากเพราะว่าเครื่องดื่มเนี่ยมันจะอยู่ บริเวณคนที่ติดทะเลแล้วก็อากาศเขาจะแบบว่าร้อนๆนิดนึงอยู่แล้วนะครับมันจะไม่ค่อยหนาวทีนี้เขาคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ดังนั้นเขาก็เลยเซ็นสัญญากันนะครับซึ่งเซ็นสัญญากันตั้งแต่เมื่อปี 1997 แล้วฮะไอตอนที่เขาเซ็นสัญญาว่าจะทำการตลาดให้เนี่ยก็คือแน่นอนแหละเซ็นสัญญาปุ๊บเขาก็ต้องสามารถเอาแบรนด์หวังเหล่าจีเนี่ยไปทำการตลาดได้ฮะถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยเขาก็ทำการตลาดทางด้านใต้นะครับตอนที่ทำเนี่ย เขากะว่าเมื่อก่อนน้ำจับเลี้ยงมันมักจะมีขายเฉพาะในร้านยานะแถวๆนั้นก็จะขายในร้านยาคือเวลาที่คนร้อนในก็มักจะไปซื้อแบบที่เป็นกระป๋องเนี่ยนะที่แบบว่าบรรจุแล้วมากินหรือแบบเป็นผงที่เอามา ชงน้ำอุ่นน้ำร้อนทานเองนะครับทีเนี้ยรสชาติมันจะขมๆหน่อยนะขมๆก็คือรสยานั่นแหละนะครับเขาก็เห็นว่า ที่จริงนะมัน น่าจะขายออกนอกร้านยาได้แต่ว่า มันมีรสชาติขมไปหน่อยนะทีเนี้ยเขาก็เลยตอนที่เขาเซ็นสัญญาตอนปี 1997 แล้วนะครับเขาก็เริ่ม วิจัยละว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงให้มันสามารถคนทั่วไปกินได้นะเขาก็ส่งทีมวิจัยดูทางใต้ก่อนนะครับแล้วก็เขาก็ไปเน้นดูทางเหนือด้วยทางเหนือขึ้นไปประเทศจีนมันใหญ่มากนะแต่ทีเนี้ยเมื่อได้ไปเอาสูตรเดิมที่ยังไม่ได้ปรับเนี่ยนะขึ้นไปทางเหนือปุ๊บนะครับตลาดที่เขาวิจัยมาได้ก็คือเท่ากับศูนย์ก็คือไม่มีตลาดเลยนะครับคนที่ดื่มก็เข้าใจว่ามันเป็นยาเหรอมันมีพิษหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำไมมันขมจังกินแล้วมันจะดีต่อร่างกายเหรอนะครับก็คือไม่มีใครสนใจเลยนะดังนั้นในช่วงแรกนะครับเขาจึงปรับแล้วนะปรับสูตรนะครับเพื่อที่แบบว่าให้มันดื่มง่ายมากขึ้นแล้วก็เน้นไปทำการตลาดหรือว่าการขายเนี่ยในโซนภาคใต้ก่อนซึ่งคุ้นเคยกับรสชาติแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ปรับแล้วนะปรับให้มันขมน้อยลงแล้วก็หวานมากขึ้นหน่อยนะครับทีนี้พอได้ทำที่ตลาดทางใต้แล้วนะครับในช่วงที่เขาทดลองตลาดแล้วก็คนทางเหนือไม่ค่อยชอบเขาก็ปรับปรับปรับแล้วก็ปรับไปปรับมาหลายครั้งจนแบบว่ามันเริ่มใช้ได้นะครับโดยที่ว่าทีเนี้ยเขาจะไม่บอกว่ามันเป็น ยาดับร้อนในแล้วไงนะเขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อเหลียงฉาอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นชาเย็นหรือว่าเครื่องดื่มดับร้อนนะฮะแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นคำว่าเหลียงฉาปุ๊บคนก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเครื่องดื่มกินได้ตลอดนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นสูตรเต็มๆของจับเลี้ยงเลยนะมันจะแบบว่าดื่มทุกวันดื่มบ่อยๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยาไงแต่นี้เขาปรับอะไรหลายอย่างให้แบบว่าสามารถดื่มเป็นประจำได้แล้วนะครับ ทีนี้ทางเหนือก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋อมันไม่ใช่ยาแล้วเหรอแล้วแบบรสชาติมันโอเคมากขึ้นทีเนี้ยคนทางเหนือก็เริ่ม โอเคเริ่มพอขายได้นะครับแน่นอนครับในช่วงแรกเน้นไปทางใต้แต่พอดีว่าเฉินหงเต้าเขาคิดการใหญ่ตั้งแต่แรกแล้วที่ไปเซ็นสัญญากับเจ้าของแบรนด์ก็คือกวางเย่านะครับเขาเห็นว่ามันขายเฉพาะกลุ่มในร้านขายยาไม่ได้มันจะต้องขายอยู่ในตู้นะของร้านโชห่วยของร้านที่ขายเครื่องดื่มรวมทั้งร้านอาหารเนี่ยทั่วประเทศนะคนจีนพันกว่าล้านคนนะต้องดื่มให้หมดนะ ทีนี้เนี่ย ทางใต้เริ่มเข้าที่บ้างแล้วนะครับเขาก็เลยคิดจะบุก ทีนี้จะบุกตลาดภาคเหนือโดยที่ไปถือโอกาสในช่วงที่ใกล้ จะเป็น โอลิมปิกเมื่อปี 2008 ที่จัดที่ปักกิ่งฮะเขาไปตั้งรกรากอยู่นั่นปี 2 ปีนะครับเพื่อที่จะบุกในปี 2008 ที่ปักกิ่งโดยเฉพาะนะปักกิ่งมันก็จะถือว่าเป็นทางเหนือนะฮะในช่วงปี 2 ปีก่อนที่จะ เริ่มโอลิมปิกที่ปักกิ่งเนี่ยนะเขาก็เรียบร้อยครับไปทำการตลาดทุกรูปแบบนะครับในบริเวณปักกิ่งซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนเนี่ยนะทั้ง ร้านค้านะครับทั้งร้านขายยาทั้งร้านอาหารพวกเนี้ยรวมทุกๆอย่างนะมันจะมีทั้งป้ายทั้งของอะไรอยู่เต็มไปหมดจนแบบว่าเมื่อพอถึงงานโอลิมปิกในปี 2008 จริงๆนั่นนะ ให้คุณคิดดูนะคนทั่วประเทศจีน เขาก็จะเข้าไปดูกีฬาโอลิมปิกที่นั่นนะครับที่เขาสามารถเดินทางได้นะรวมทั้งสื่อทั่วประเทศนะครับก็เข้าไปที่ปักกิ่งเพื่อรายงานสถานการณ์ของกีฬาโอลิมปิกถูกไหมฮะดังนั้นช่วงนั้นครับคนที่อยู่ต่างเมืองก็เข้าใจว่า โอ้หวังเหล่าจีเนี่ยขายดีที่ปักกิ่งจังเลยนะขายดีสงสัยเป็นแบรนด์ที่แบบว่าขายดีเป็นอันดับต้นๆของปักกิ่งเลยเนี่ยนะแน่นอนครับมันก็มีปากต่อปากนะเพราะว่าคนเข้าไปในช่วงนั้นเยอะมากแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทุ่มงบการตลาดนะครับทาง CCTV รวมทั้งช่องใหญ่ๆที่แบบว่าถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีนนะครับในช่วงนั้นคือแบบว่าเขาเอาเงิน เขาเริ่มทำตั้งแต่ 1997 ถูกไหมฮะจนมาถึงโอลิมปิก 2008 เนี่ยก็ประมาณ 10 ปีนะประมาณ 10 ปีเขาก็ได้เงินมาจากทางใต้พอมีกำไรแล้วแหละแล้วเขาก็กู้เงินนั่นแหละกู้เงินธนาคารเพิ่มเพื่อที่จะลงเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยบุกตลาดทั่วประเทศจีนนะครับโดย ไปที่ปักกิ่งแล้วก็โฆษณาแบบเยอะมากนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยช่วงโอลิมปิกเนี่ยนะฮะโอ้โหหวังเหล่าจีเนี่ยโฆษณาเยอะมากๆซึ่งเขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของการถ่ายทอดสดกีฬานะแต่ว่ามันจะมีช่องใหญ่ๆที่มันจะต้องช่วงนั้นคนจะดูทีวีเยอะอยู่แล้วอ่ะเพราะรายงานเกี่ยวกับโอลิมปิกมันเยอะไงมันก็จะมีโฆษณาเกี่ยวกับหวังเหล่าจีเนี่ยที่สนับสนุนการดูกีฬาหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าเนียนๆเลยนะและเยอะมากๆตอนนั้นคนก็เลยรู้จักหวังเหล่าจี ช่วง กีฬาโอลิมปิกนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากโอลิมปิก 2008 นั้นนะก็ระเบิดเป็นพลุเลยครับทั่วประเทศเลยนะครับว่าโอ้ถ้าอยากดับกระหายอยากดับร้อนเนี่ยต้องหวังเหล่าจีเท่านั้นนะมันก็จะมีสโลแกนภาษาจีนเลยครับว่าหงก้วนเหลียงฉาหวังเหล่าจี นะหงก้วนก็คือกระป๋องแดงที่ผมบอก เหลียงฉาก็คือชาเย็นหรือว่าชาจับเลี้ยงดับร้อนเนี่ยนะ หวังเหล่าจีก็คือแบรนด์หงก้วนเหลียงฉาหวังเหล่าจีเนี่ยติดอยู่ในใจผู้บริโภคเลยครับระเบิดแบรนด์ช่วงปี 2008 เพียงแค่ 2 ปีนะครับหวังเหล่าจีมีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 5 แสนล้านบาทนะครับเมื่อปีคศ 2010 ดูแล้วน่าตื่นเต้นน่าประทับใจมากไหมครับทำมาเมื่อปี 1997 นะครับมาจนถึง 2010 นะครับก็มีมูลค่าแบรนด์ถึง 5 แสนล้านบาทเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนั้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนใช้เวลาเพียงแค่ 13 ปีนะครับมูลค่าแบรนด์นำโด่งนะในประเทศจีนเนี่ยนำโด่งพวกโค้กพวกอะไรทุกอย่างนะครับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยว่าง่ายน่าจะดีใจไหมฮะกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่น่าจะดีใจนะครับกลายเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อไปทีนี้ครับพอแบรนด์มีมูลค่าเยอะขนาดนี้แล้วทางกว่างเย่าซึ่งเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจก็เริ่มรื้อครับว่าเอ๊ะทางบริษัทของเฉินหงเต้าเนี่ยได้รับสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าที่จะใช้แบรนด์หวังเหล่าจีเนี่ยนะครับก็ไปรื้อไปรื้อมาก็มาเห็นว่าเอ๊ะบริษัทหงเต้าเนี่ยมอบ นะครับค่าตอบแทนให้กับบริษัทกว่างเย่าที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยน้อยมากๆนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเพียงแค่ไม่กี่สิบล้านบาทนะผมพูดเป็นบาทนะไม่กี่สิบล้านบาทซึ่งมันไม่ เทียบไม่ได้กับแบรนด์มูลค่า 5 แสนล้านเลยนะเขาก็เริ่มมารื้อครับรื้อสัญญารื้อไปรื้อมาจนมาเห็นการทุจริตบางอย่างของคนที่มีอำนาจในบริษัทกวางเย่าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ในตอนนั้นนะว่าโอ้มีการรับเงินใต้โต๊ะแฮะไปรับเงินใต้โต๊ะกี่ล้านกี่ล้านหยวนกี่สิบล้านหยวนสุดท้ายก็คือทำให้สัญญาเซ็นมากันตั้งแต่ปี 1997 นะฮะดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันมาเลยว่ามีการรับเงินใต้โต๊ะดังนั้นก็คือรื้อครับแล้วก็ฟ้องศาลเลยบอกว่าทางหงเต้าไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้แบรนด์หวังเหล่าจีไปทำการตลาดอีกต่อไปเพราะสัญญานี้เป็นโมฆะผิดกฎหมายนะฮะยุ่งเลยครับตอนนี้ทีนี้ยุ่งเลยนะฮะดังนั้นก็คาราคาซังมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาจนแบบว่าศาลตัดสินแล้วนะครับในปี 2012 เนี่ยห้ามให้บริษัทหงเต้านะครับของเฉินหงเต้าเนี่ยใช้แบรนด์หวังเหล่าจีอีกต่อไปนะครับทีนี้เนี่ย ที่จริงเดี๋ยวผมแทรกของผมนะเพราะผมเดินทางไปจีนช่วงนั้นบ่อยมากพอดีนะครับก่อนหน้านั้นก็คือหวังเหล่าจีหวังเหล่าจีตลอดนี่แหละเวลาไปที่ไหนก็หวังเหล่าจีเพราะว่ามันดื่มแล้วมันลื่นๆคอนะฮะแล้วก็แบบว่าบางทีเดินทางเยอะๆมันก็ร้อนใช่ไหมแล้วมันก็แบบทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยไม่ร้อนในไม่เจ็บคอไม่เป็นหวัดอะไรเงี้ยนะก็ดื่มมาตลอดจนถึงในปี 2012 ที่เขาโดนประกาศเนี่ยแหละว่าไม่ให้ใช้ผมไปร้านอาหารครับก็บอกจะเอาหวังเหล่าจีเนี่ยตอนนั้นก็พูดจีนยังไม่เป็นนะ ก็คือไม่คล่องเท่าไหร่ก็ให้ล่ามบอกว่าจะเอาหวังเหล่าจีเสร็จปุ๊บเขาก็เอากระป๋องแดงมาอย่างเงี้ยแหละแต่มันเป็นอีกคำหนึ่งเป็นคำว่าเจียตัวเป่าเจียตัวเป่าแล้วก็มีคำย่อ JDB ภาษาอังกฤษผมว่าเอ้ยอันนี้ของปลอมหรือเปล่าเพราะของจีนมันชอบปลอมกันถูกไหมผมก็ให้ล่ามไปถามล่ามบอกว่าเขาบอกไม่ใช่ของปลอมอันเดียวกันนั่นแหละเขาเปลี่ยนยี่ห้อเฉยๆผมก็ก็แล้วไปนะเพราะเขาไม่มีไงดังนั้นผมก็เปิดกินแล้วก็มันก็เหมือนเดิมนี่หว่าเปลี่ยนยี่ห้อหรือว่าก็คิดในใจอย่างนี้เฉยๆนะครับจนได้มารู้ว่าที่จริงเขาโดนไม่ให้ใช้แบรนด์แล้วแต่ทีเนี้ยพอ 2012 ไม่ให้ใช้แบรนด์ปุ๊บนะครับเฉินหงเต้าเขาเป็นนักการตลาดนะเขารีบโฆษณาทันทีเลยนะครับจากคำว่าหงก้วนเหลียงฉาหวางเหล่าจีจำได้ไหมกระป๋องแดงเหลียงฉาต้องหวางเหล่าจีเท่านั้นใช่ไหมเขาเลยบอกว่าหงก้วนเหลียงฉาหวางเหล่าจีไก่หมิงเจียตัวเป่านะครับก็คือเขาบอกว่าหงก้วนเหลียงฉาก็คือที่เป็นหวางเหล่าจีเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นเจียตัวเป่าเขาโฆษณาอย่างนี้นะเปลี่ยนชื่อเป็นเจียตัวเป่าโอ้โหโฆษณาเยอะมากนะครับเสร็จปุ๊บทุกคนก็เข้าใจว่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าบวกกับว่าช่องทางการจำหน่ายของเขาที่เคยวางหวางเหล่าจีที่เขาเคยทำเนี่ยแล้วเขาก็เลยใช้ไม่ได้เขาก็เลยเปลี่ยนใส่เจียตัวเป่าเข้าไปหมดเหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าผมไปที่ร้านอาหารแล้วหวางเหล่าจีไม่มีต้องมีแต่เจียตัวเป่าเท่านั้นนะฮะดังนั้นก็คืออ๋อคนก็เข้าใจว่าอ๋อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเข้าใจว่าอย่างนี้จริงๆนะเข้าใจว่าอย่างนี้จริงๆคนก็ไปหาซื้อแต่เจียตัวเป่าเจียตัวเป่าแล้วก็มาบวกกับว่าช่วงนั้นมี The Voice China ถ้าคนรู้จักนะ The Voice นี่มันเป็นลิขสิทธิ์ของทาง ฝรั่งนะประเทศไหนผมจำไม่ได้แล้วก็ทางจีนนี่ก็ได้ลิขสิทธิ์มารายการนี้ดังมากนะครับภาษาจีนชื่อจงกัวเห่าเซิงยิงนะครับก็คือ The Voice China นั่นเองนะครับช่วงนั้นก็คือเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเจียตัวเป่าแล้วนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้สนับสนุนหลักเพียงแค่เจ้าเดียวของเจียตัวเป่าก็คือโอ้โห จนแบบว่าจำหวังเหล่าจีไม่ได้อะจนตอนนั้นผมคิดเลยนะโอ้พอมารู้ปุ๊บก็เลยคิดว่าโอ้หวังเหล่าจีคือ เรียบร้อยก็คือไม่ได้ขายละเจอเจ้าพ่อการตลาดมาทำทับอย่างนี้นะผมคิดว่าตอนนั้นก็ลืมไปเลยนะหวังเหล่าจีนะฮะเวลาไปซื้อที่ไหนก็ไปซื้อเจียตัวเป่าเจียตัวเป่ามาหมดก็คิดว่าตายแล้วหวังเหล่าจีเนี่ยผมก็คิดจริงๆนะแต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้นครับทางเฉินหงเต้าเจอความแย่ความหนักหน่วงความซวยครั้งที่2ฮะ ทางหวังเหล่าจีฟ้องมาครับก็คือบริษัทกวางเย่าที่เป็นเจ้าของแบรนด์หวังเหล่าจีฟ้องมาครับว่า ห้ามใช้กระป๋องสีแดงเด็ดขาดก็คือฟ้องจนแบบว่าศาลตัดสินภายในปี 2015 เนี่ยว่าตอนเนี้ยคุณห้ามใช้กระป๋องสีแดงนะครับซึ่งตอนนี้คือแบบว่าเฉินหงเต้านี่คือแทบจะล้มทั้งยืนเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็คือกระป๋องแดงนะจับเลี้ยงหวังเหล่าจีตอนนี้ก็คือบอกว่าไม่เอาหวังเหล่าจีเปลี่ยนเป็นเจียวตัวเป่าตอนนี้คำว่ากระป๋องแดงก็ต้องหายไปด้วยนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคำว่ากระป๋องทองนะครับทีนี้ใช้กระป๋องแดงไม่ได้เขาก็สโลแกนเขาต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับกลายเป็นคำว่าผ้าช่างหัว เฮอเจียตัวเป่าก็แปลว่าถ้ากลัวร้อนในก็ดื่มเจียตัวเป่าซึ่งมันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วอ่ะไอตอนนั้นนะที่เขาเปลี่ยนมันอยู่ในช่วงปีประมาณปี 2018 แล้วนะตอนนั้นผมก็คิดว่าโอ้โหเสร็จแน่ๆผมว่าเสร็จแน่ๆเลยเพราะว่าทั้งกระป๋องก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีทองชื่อก็เปลี่ยนสุดท้ายผมว่าหวังเหล่าจีต้องขึ้นมานำแน่ๆนะครับแล้วสุดท้ายจริงๆครับในปี 2018 ในปีนั้นเองหวังเหล่าจีมียอดขายแซงเจียตัวเป่ามาแล้วกลายเป็นอันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งซึ่งมียอดขายอยู่ที่ประมาณ 400,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ทางเจียตัวเป่าเองที่โดนฟ้องเนี่ยนะโดนเปลี่ยนเนี่ยเหลือยอดขายเพียงแค่ 50,000 กว่าล้านบาทแถมยังขาดทุนอีกหลายพันล้านบาทครับเพราะว่าเขาทำโฆษณาในช่วงที่โดนให้เปลี่ยนชื่อนี้นะเยอะมากนะครับจนสุดท้ายทุกวันนี้ฮะในปีปัจจุบัน 2020 เนี่ยครับลืมเจียตัวเป่ากันไปหมดนะฮะเวลาเข้าไปร้านอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีแต่หวังเหล่าจีกระป๋องแดงเพราะว่าทุกคนจำกระป๋องแดงได้ไงพอเปลี่ยนเป็นกระป๋องทองปุ๊บคนจำไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยบ้านผมเองเนี่ยก็ซื้อไว้เนี่ยเวลาคนจีนเขาซื้อก็ซื้อเป็นกล่องๆนะฮะแล้วก็มีถุงหิ้วนะครับกล่องนึงก็มีอยู่เท่าไหร่20-30 กระป๋องมั่งนะ ประมาณนั้น20 กระป๋องเนี่ยก็กลายเป็นว่าหวังเหล่าจีเป็นอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องเก่งการตลาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าเฉินหงเต้าทำมาให้ตั้งแต่ปี 1997 ครับเรื่องนี้เนี่ย ผมเห็น ที่มันคล้ายๆกันนะที่ประเทศไทยก็คือแบรนด์เป๊ปซี่ที่สุดท้ายทางเสริมสุขนะครับที่เป็นกลุ่มธุรกิจของเบียร์ช้างไปแล้วพอเบียร์ช้างเข้าไปซื้อนะฮะก็ทำเอสโคล่าออกมาถูกไหมแต่แน่นอนครับเรื่องของจับเลี้ยงเนี่ยคนที่ชนะคือเจ้าของแบรนด์ นะครับคนที่ถือเจ้าของแบรนด์จริงๆแน่นอนครับหลังจากเรื่องเนี่ยใหญ่โตขึ้นมาทางคนจีนก็แบบว่าห่วงเรื่องแบรนด์กันมากๆเลยนะครับเวลาทำธุรกิจอะไรก็จะจดแบรนด์ไว้ก่อนจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับก็ได้ข้อคิดที่ผมจะสรุปให้นะครับหนึ่งก็คือการที่คุณจะหาสินค้ามาขายนะครับบางทีคุณแค่เปลี่ยนกลุ่มนะครับตอนแรกจับเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ในเฉพาะกลุ่มและขายในร้านยาเท่านั้นนะครับเฉินหงเต้าไปปรับสูตรออกมาให้คนทั่วไปได้กินง่ายๆก็ทำให้มันขยายออกไปได้ทั่วประเทศจีนเลยครับข้อที่2ก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ทำธุรกิจคุณต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ครับถ้าคุณคิดการใหญ่คุณต้องเป็นเจ้าของแบรนด์แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าฉันทำแค่ช่วงนี้ฉันไม่ห่วงฉันทำการตลาดให้เฉยๆก็ไม่เป็นไรนะฮะข้อที่3ก็คือทำธุรกิจต้องทำการตลาดให้เก่งครับเพราะว่าเมื่อไหร่คุณเป่าประกาศให้คนได้รู้นะครับเหมือนเฉินหงเต้าสามารถสร้างแบรนด์ภายใน13ปีมีมูลค่าแบรนด์5 แสนล้านบาทเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนได้เพราะการตลาดนั่นเองนะครับการตลาดก็คือทำประชาสัมพันธ์ยังไงก็ช่างให้คนได้รู้นะครับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเป้าหมายของคุณได้รู้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับนี่คือ3ข้อที่คุณต้องกลับไปใช้นะถ้าคุณทำธุรกิจอยู่คุณต้องเอาไปใช้เลยถ้าคุณยังไม่ได้ทำคุณก็จำไว้แล้วก็เมื่อไหร่ได้ใช้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับสำหรับซีรีส์ส่องธุรกิจและการตลาดจีนตอนที่8วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากหาเงินให้ได้มากขึ้นและก็ประสบความสำเร็จเนี่ยผมมี WBL นะครับจำได้ไหมครับคืออะไรฮะก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะหาเงินหรือทำธุรกิจเนี่ยนอกจากคุณจะต้องมีวิธีการแล้วนะฉันจะต้อง1 2 3อย่างไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีก็งงๆกันว่าเอ๊ะฉันจะทำอย่างไรออนไลน์ก็มาแรงๆใช่ไหมรวมทั้งมันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดนะครับว่าเอ๊ะแนวคิดเนี่ย มันจะต้องทำไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับซึ่งปกติแนวคิดไม่ค่อยเปลี่ยนฮะกี่สมัยก็คล้ายๆเดิมแต่วิธีการนี้เปลี่ยนตลอดเพราะยุคมันเปลี่ยนเร็วนะครับ WBL ควบรวมทั้ง2อย่างไว้ด้วยกันเหมือนหยินกับหยางที่ขาดกันไม่ได้นะครับถ้าคุณสนใจ WBL นะอยากจะหาเงินให้ได้เยอะกว่านี้ขยายยอดขายนะครับตอนนี้สมัครสมาชิกฟรีอยู่นะครับ add ไลน์ครับ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้ครับหรือว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหา คุณถามไปทางไลน์ได้เลยครับฉันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ WBL มีสินค้าหรือบริการอะไรแก้ปัญหาได้บ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่มีตอนใหม่ๆออกมาคุณจะได้รีบดูก่อนใครและเอาไปใช้ได้ทันท่วงทีเลยนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ